สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้ามาสู่ช่อง Incredible Tarot by นกนะคะ by แม่หมอนกฮูกนะคะ หรือว่า Incredible underscore Tarot หกสิบห้า นั่นเองนะ ใครที่เข้ามา channel นี้แล้วนะคะ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจ กดคอมเมนต์ติดตามอะไรก็ได้นะคะ ให้รู้สึกว่า เอ้ย เราทำคอมทำถ้าได้ทำ YouTube มาแบบมีคนติดตามบ้างเนาะ ทีนี้วันนี้นะคะเป็นในส่วนของดวงความรักความสัมพันธ์ของผู้ที่เกิดลัคนาราศีเมษนะ ในเดือนสิงหาคม เหลือแค่เจ็ดวันอะ คนอื่นเข้าไปถึงเดือนกันยาแล้ว นี่ยังอยู่เดือนสิงหาขอโทษจริงๆนะ เป็นลัคนาสุดท้ายของของ เอ่อ เดือนนี้ที่เราจะเปิดกันนะคะ ก็นกจะยึดตาม ยอดวิว ยอดคอมเมนต์ ยอดกดอะไรก็แล้วแต่ ก็ถ้ายอดวิวไหนเยอะก็จะเอาวันนั้นขึ้นก่อนนะคะ ก็ชาวเมษสู้ๆนะ เข้ามากดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม คอมเมนต์เลยนะคะ ก็ชาวเมษนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สามารถเข้ามาดูช่องของนกได้นะ แล้วก็เราจะมาดูกันว่าคนโสด คนไม่โสด แล้วก็คนที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน เป็นอย่างไรกันบ้าง ในเดือนสิงหาคม ขอดูคนโสดก่อนเลย พูดเร็วไปขออภัยนะคะ อ้าว ปลั๊กหลุด ขอโทษ โอเค เมื่อกี้ เอ่อ ไมโครโฟนหลุดนะคะ โอเคค่ะ อ่ะ มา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  คนโสดเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ ชาวเมษ ว้าว คุณพระฟ้าผ่าขึ้นมาทีเดียว เจ็ด ถ้วย คิงถือเหรียญนะคะ อ่า และไพ่ The Moon อ่ะ คนโสด เกิดอะไรขึ้นปุ๊บปั๊บรับโชคกันทีเดียวนะคะ น้องมองว่าสำหรับคนโสดเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่เข้ามา นกคิดว่า ถ้าถ้าในมุมมองเนี่ยมันเหมือนว่าอาจจะมีคนเข้ามา offer หรือว่าเข้ามาปิ๊งปังคุณแต่ในลักษณะแบบว่าขอคุณไปเป็นบ้านบ้านเล็กบ้านน้อยเขาอะ ปุ๊บปั๊บรับโชคแบบนั้นนะคะ เอองงไหมคือแบบว่าอยู่ๆอ่ะก็มีเหมือนผู้ใหญ่ใจดีสายเปย์ ปามาเป็นบ้านน้อยพี่หน่อยอะไร feel นั้นนะคะสำหรับคนโสดนะ อืม อาจจะเป็นแบบคนอายุอ่อนกว่าได้นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกคืออาจจะเป็น สายเปย์อ่ะ อืม เจ็ด เจ็ด เจ็ดดาบ เจ็ดดาบมาพร้อมกับ The Moon นะคะ เอ่อ อาจจะมีการ การทำอะไรที่แบบไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ นกว่าไม่น่าจะใช่ตัวคุณ น่าจะเป็นคนของคุณที่จู่ๆเข้ามา โดยที่เหมือนประมาณว่าให้คุณน่ะ สร้างแบบสร้างภาพ สร้างแบบเขาเรียกอะไรมาขอคุณเป็นบ้านเล็ก แล้วก็วาดมโนอนาคตให้คุณนู่นนี่นั่น แต่เอาจริงๆอ่ะคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าคนที่เข้ามาค่ะ เขา เขามี มีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า นะคะ อาจจะ จู่ๆโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้แบบ อาจจะรู้จักกับคุณมาพักหนึ่งแล้วแหละ เขาอาจจะรู้จักกับคุณมาพักหนึ่งแล้ว แต่อยู่ๆเขาก็มาบอกว่าโอเคเขาชอบคุณนะ มาแบบมาสานความสัมพันธ์กันไหม แต่อย่างที่บอกคือดูดีๆนะคะ ถ้าคุณไป say yes กับเขาเมื่อไหร่เนี่ย ความเป็นไปได้ว่า เอ่อ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย คุณไม่ใช่คนคนเดียว คุณอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกหลายๆคนของเขา ที่เขาอยากจะเหมือน มี something ด้วยนะคะ ก็คนโสดอย่างที่บอกคือให้ดูดีๆ คนนี้อาจจะมาในลักษณะของเจ้านาย หรือว่าคนที่มีงานค่อนข้างที่จะดีพร้อมเปย์นั่นเองนะคะ ลองดูมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกตกใจไปนิดนึงกับการ offer ของเขาก็ได้นะ แต่ว่าไม่แนะนำนะจ๊ะ อ่า ทีนี้มาดูกันบ้างว่า คนมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน ในเดือนนี้ของชาวเมษเป็นอย่างไรกันบ้างนะจ๊ะ The Emperor Knight of Cups Wheel of Fortune ชาวเมษนะจ๊ะ และไพ่สองเหรียญกำลังรอการมาของใครบางคนอยู่หรือเปล่าคะ ความรักของคุณอาจจะเป็นไปได้ช้าแต่ว่าสง่างามเสมอเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะมั่นคง ถ้าคุณอยู่ทางไกลนะคะ หรือว่าเอ่อเป็นรักออนไลน์ก็ดี หรือว่าเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ สำหรับความรักของคุณเนาะ เขากำลังเหมือนกำลังจะมาหาคุณอะถ้าเป็นเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนนะ คือเหมือนว่าต่างคนต่างเฝ้ารอที่จะมาหากันละกันนะคะ สำหรับชาวเมษ คนนี้คือ จะบอกว่ายังไงล่ะ เขาเหมือนว่าเขาไปไปกับกับกับความสัมพันธ์อะ อืม คู่กันเลยค่ะ King of Pentacles Queen of Pentacles เห็นไหม คุณและเขาเนี่ยมาพร้อมกันเลยมาคู่กันเลยคือเหมือนประมาณว่าเขาอะมองคุณไว้แล้วแหละว่าคนนี้แหละน่าจะมาช่วยดูแลหรือว่าตัวคุณเองอาจจะตัวคุณเองก็ได้เขาก็ได้อาจจะทำงานเกี่ยวกับการเงินหรือว่าเขาคิดว่าคุณเนี่ยพร้อมที่จะดูแลเรื่อง เขาเรียกอะไร ทาง financial เขาเรียกว่าอะไรทางการเงินของของคุณหรือหรือว่า เขามั่นใจว่าคุณเนี่ยจะมาช่วยเขาดูแลในเรื่องของการบริหารการเงินให้เขาก็ได้นะคะแต่ว่าค่อนข้างจะเป็นไปได้ว่าคุณและเขาเนี่ยจะกลับมาเจอกันเร็วๆนี้นะถ้าคุณไม่ได้ติดต่อกันเอ่อเขาเรียกไม่ได้ไปมาหาสู่กันนะคะไม่ได้ไปมาหาสู่กันเนี่ยมันเหมือนว่ามีแนวโน้มที่จะมาหากันเร็วๆนี้แต่ว่าความรักของคุณเนี่ยเป็นไปในลักษณะช้าๆนะแต่ความมั่นคงนี่สูงมากเลยค่ะคือคนคนนี้อาจจะมาเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยนะคะสำหรับชาวเมษ ถามว่าชัดเจนหรือยัง มันก็เริ่มชัดเจนเริ่มแบบเป็นรูปเป็นร่างเข้าแล้วแหละมีการแบบเหมือนมองถึงอนาคตมองแบบวางรากฐานกันแล้วอะค่ะวางรากฐานอนาคตกันแล้วนะ ช้าแต่ชัวร์นะชาวเมษนะอ่ะโอเค อ๋อลืมบอกไปเมื่อกี้เป็นเป็นตัวเอ่อ Emperor ตัวคุณเองนั่นแหละนะคะอ่ะ ทีนี้คนที่เป็นลักษณะของคนมีคู่ มีคู่แล้วนะคะมีแฟนแล้วชัดเจนแล้วว่าเราเป็นคู่เป็นแฟนกันความสัมพันธ์ของคุณในเดือนสิงหาคมเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะตัวเลือกเยอะเหรอจ๊ะ The World หืม High Priestess มาอีกแล้วไม่ค่อยชอบนางเลยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ ขยับพ่อนิดนึงนะ สำหรับ ชาวเมษนะคะที่มีคู่อยู่แล้วนะ รักออนไลน์หรือเปล่าช่วงนี้การสร้างภาพนะคะ การเหมือนเหมือนช่วงนี้มันเหมือน คุณโลเลอ่ะคุณเหมือนจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกแบบหวั่นไหวไปบ้างอะไรบ้างอาจจะหมกมุ่นอยู่กับสื่อโซเชียลมากเกินไปอ่ะ นะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วคุณเหมือนประมาณว่าคุณไป โฟกัสกับอะไรไม่รู้ที่มันเป็นไปไม่ได้อ่ะ โฟกัสกับสิ่งที่มันเป็นโลกออนไลน์มากจนเกินไปจนลืมไปว่าความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นอาจจะเจอรักใหม่หรือว่าอาจจะอยากมีอะไร กับ คนที่คุณ คนที่ คุณสร้างโลกสมมุติสร้างอีกโลกนึงขึ้นมาค่ะชาวเมษยังไงเนี่ยหนูอยากให้คุณโฟกัสในสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะอะไรที่มันเป็นเป็นโลกเสมือนจริงอะ ไม่ต้องไปสนใจนะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะ เอ่อเดินทาง ด้วยเช่นกันแต่ อีกอย่างหนึ่งขอเตือนนิดนึงนะคะถ้า คุณรู้สึกหลุดไปในโลกเสมือนจริงมากเท่าไหร่คุณอาจจะหลุด เอ่อความความเขาเรียกความหวังดีหรือว่าสิ่งที่มีค่าของคุณเนี่ย ไปเลยนะ มันเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ใจคุณอะมันก็ไม่ได้อยู่กับคนของคุณแล้ว ใจคุณเนี่ยมันล่องลอยไปแล้วอะค่ะดึงสติกลับมานะคะชาวเมษ อย่าไปอยู่กับโลกเสมือนจริงเพราะมันเป็นแค่เสมือนจริงมันไม่ใช่โลกของความเป็นจริง The High Priestess นะคะมาบอกว่า มันกำลังตกในช่วงของอารมณ์ ลุ่มหลงนะคะ ไม่ต้องรอคอยนะเพราะยังไงแล้วเนี่ย เอ่อความเป็นจริงเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าของคุณแล้วนะคะชาวเมษดึงสติกลับมาเนาะโอเค นี่นะคะพยายามปรับสสมาสสมาธิพยายามปรับอารมณ์ด้วยเด้อ เอาเป็นว่าใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็ให้ทักมาใน inbox ที่แจ้งไว้นะคะ อุ้ยขอโทษค่ะใครที่ ใครที่สนใจดูดวงนะคะก็ทัก inbox มาแล้วก็นัดเวลากันได้เลยนะคะโอเควันนี้ไปแล้วนะคะชาวเมษสวัสดีและขอบคุณมากๆในการติดตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ